แพมรู้สึกว่าแพมกังวลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาใต้ตานะคะแพมคิดว่าปัญหานี้อาจจะเกิดจากการนอนดึกพักผ่อนน้อย หรือว่าอาจจะเกิดจากความเครียดค่ะ ค่ะ จากที่แพมดูรีวิวมาหลายที่นะคะ ก็มาสะดุดตาที่นี่ค่ะ ก็เลยอยากลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ ที่ Glam Glow Clinic ค่ะ หลังจากที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจที่นี่มากเลยค่ะ คุณหมอแนะนำให้ฉีดข้างละหนึ่งซีซีค่ะ หลังจากที่ฉีดไปนะคะ ก็พบได้ว่านะคะ ใต้ตานะคะ ดูอิ่มขึ้นฟูขึ้นนะคะ รอยคล้ำใต้ตาดูจางลงค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณอีก สิบสี่ วันนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันอีกทีนะคะสำหรับใครที่กลัวเจ็บนะคะ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าฟิลเลอร์มียาชาอยู่ในตัวแล้วนะคะ แล้วก็คุณหมอนะคะ มือเบามากเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาอย่างแพมนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่ Glam Glow Clinic รับรองไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
Wow.